หากท่านใดเกิดอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ช้ำอักเสบ หรือกล้ามเนื้อและข้อต่อ ต้องการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ผมแนะนำเลย ลูกประคบสมุนไพร เรือนภิรมย์ ประกอบไปด้วยไพล ขมิ้น ตะไคร้หอม ใบหนาด ผิวมะกรูด ใบส้มป่อย ใบเป้า ใบพลับพลึง การบูร วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ แค่นำลูกประคบพรมน้ำพอหมาดๆ นึ่งประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นนำมาคลึงนวดบริเวณที่ปวดบวม และนำลูกประคบที่ใช้แล้วนำมาผึ่งลมให้แห้งใช้ได้ซ้ำหลายครั้งนะครับ สมุนไพรเรือนภิรมย์เป็นสมุนไพรออร์แกนิก ปลูกเองมั่นใจปลอดภัยแน่นอนครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทย คิดค่าส่งตามจริง และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ พิเศษขั้นต่ำ สองถุง สี่ลูกส่งฟรีในเมืองมหาสารคาม ลูกประคบสมุนไพรเรือนภิรมย์ลูกละ ห้าสิบ บาท สมุนไพรแช่มือแช่เท้าถุงละ หกสิบห้า ลูกประคบหน้า สาม ลูก หนึ่งร้อย บาท สั่งซื้อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า ห้า แปด แปด หรือทางเพจเรือนภิรมย์นวดเพื่อสุขภาพครับ
辽阔，我松开时间的绳索。